ขอเจริญพรในญาติโยม การวางศิลาฤกษ์ ฐานและ การเท เสียน
สูงได้เปรียบสูงได้เปรียบ สูงได้เปรียบ
คณะสงฆ์ ได้รับการอุปถัมภ์จากพระเดช คุณพระธรรมปริยเวที เจ้าอาวาสวัดปฐมเจดีย์เจ้าคณะภาค เป็นประธานร่วมกับพระเดชพระคุณ พระพรหมคีรีอาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนใต้ เหตุที่เลือกเอาเจ้าคณะจังหวัดและเจ้าคณะภาค เริ่มแรก ที่มี และ ได้ เกิดขึ้น อยู่ที่ จังหวัดสงขลาก็นับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี ที่ท่านเจ้าคุณรับอุปถัมภ์ อาคารที่กำลังก่อสร้างนี้ ขอให้ท่านช่วยอนุเคราะห์และท่านก็มีน้ำใจดีงามขอญาติโยมได้ อนุโมทนาสาธุการกับเจ้าว่า เจดีย์โดยการกล่าวสาธุพร้อมๆ สาธุ
พิธี ที่หนึ่ง อาจารย์ประณีตกิจยศ ใต้ ซึ่งได้ ท่านที่สองนะครับท่านที่สองคือ บริจาคเงิน1 ล้านกว่าบาท ซึ่งสามท่านนี้จะได้
โยมหลบทางให้หลวงพ่อเจ้าคณะใหญ่หน่อย
เจ้าคณะใหญ่หนใต้ประธานพิธีนะครับ Suchat 3นะครับมิสเตอร์แฟรงกี้บูงานจากประเทศอินโดนีเซีย สรรพานิช ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยคุณ ท่านเจ้าคุณพระพรหมจริยาจารย์ขอกราบเรียนเชิญในขณะเดียวกันก็รับของที่ระลึก จากพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระพรหมจริยาจารย์ด้วยนะครับ นะครับเสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระพรหมจริยาจารย์ด้วยนะครับ
ให้เรียบร้อยที่สุดนะสงบมณฑลสำเร็จโดยเร็ว
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาเอวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปารโสยะถามณิโชติรโส ยะถา
วิวัชชันตุสัพพิติ ยุโก ภวัต
พี่น้องท่านทุกท่านนั่งอยู่ก่อนนะครับนั่งอยู่ก่อน
ดีนะก็ขออนุโมทนาบุญ
แต่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็คือคุณตำรวจทุกท่านทหารทุกท่านนะแล้วก็เจ้าหน้าที่อาสาแม้แต่คณะครูอาจารย์จากโรงเรียนต่างๆน้ำน้อยนะทุกท่านทุกๆคนขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะวันนี้ท่านได้เสียสละแรงกายแรงมณฑลแห่งนี้ ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นที่น่าอนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งนะที่ ทุกท่านลุล่วงไปด้วยดีนะท่านใดจะไปทานอาหารก็เจริญพรนะโยมนะเจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็
ของพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับขอให้รักษาภาพนี้ให้จบสิ้นพิธีการ วันนี้ได้บันทึกภาพไว้พี่น้องท่านเกียรติในโอกาสนี้นะครับ พี่น้องนั่งอยู่ก่อนนะครับไม่ต้องลุกขึ้นนะครับไม่ต้องลุกขึ้น ตอนนี้ก็กำลังจะ นิมนต์พระครูด้านทิศตะวันออกพร้อมทั้งประธานพิธีนะครับพี่น้องท่านเกียรติในด้านนี้ก็นั่งอยู่ตรงนี้ก่อน เราร่วมพิธีทางด้านนี้ มีส่วนร่วมอนุโมทนาในครั้งนี้นะครับ ในขั้นตอนที่นี้เราได้ทำพิธีไปแล้ววันนี้จะหล่อส่วนพระเศียร ซึ่งเป็นส่วนอย่างเพิ่งลุกขึ้นนะนั่ง ร่วมพิธีวันนี้ภาพพลังของพี่น้องชาวพุทธยิ่งใหญ่มหาศาลมากครับชาวพุทธวันนี้ยิ่งใหญ่มหาศาลมากทุกท่านนั่งด้วยความนับเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับนับเป็นเกียรติและความภาคภูมิใจอย่างยิ่งเราไม่เคยเราสร้างพุทธมณฑลเสร็จเราจะมีสถานที่กว้างขวางกว่านี้สะดวกกว่านี้เราก็ก่อนเวลา5 ปีแน่นอนเพราะฉะนั้นขอพี่น้องทุกท่านตั้งใจ รวมแต่ปีต่อไปสถานที่เราจะถมกว้างขึ้น มีบริเวณมากขึ้นเต็นท์ประรำพิธีก็ จะขยายได้มากขึ้นนะครับก็เฉพาะการทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างพุทธมณฑลนี้เราจะต้องดำเนินการต่อไปนะครับจะต้องดำเนินการต่อไป ขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระพรหมจริยาจารย์ประธานในพิธีจันประดำพิธีทางด้านทิศตะวันออกแล้ว พี่น้องทุกท่าน ถ้าให้สวยนั่งประนมมือนะครับประนมมือไว้ ในขณะที่เคลื่อนไหวทุกอย่างประนมมือและดูสวยงามเป็นเกียรติถ่ายรูปแล้วชื่นใจครับภาพนี้วันนี้เป็นภาพที่
อ้าวสาธุสาธุ
นอกจากพิธีของเราวันนี้เรียบร้อย การ สัญจรไปมาจะไม่สะดวกแต่พลังน้ำเราก็
เราก็ อารุ่มอร่วยเอื้อเฟื้อ
อารุ่มอร่วยเอื้อเฟื้อ
กันทั้งคณะสงฆ์ทั้งพี่น้องพุทธศาสนิกชน
กันทั้งคณะสงฆ์ทั้งพี่น้องสาธุชน
เราก็ร่วมพิธีกันด้วยความเรียบร้อยอย่างดียิ่งครับอันนี้ก็ขอในการที่จะดำเนินการพัฒนาสืบต่อพุทธมณฑลกิจกรรมทุกอย่างในการต่อไปนะครับ
เราก็ร่วมพิธีกันด้วยความเรียบร้อยอย่างยิ่งครับ อันนี้ก็ ในการที่จะดำเนินการพัฒนาสืบต่อ พุทธมณฑลกิจกรรมทุกอย่างในการต่อไปนะครับ
ครับคิดว่า
ครับคิดว่า
ตอนนี้ทางพิธีกรทางด้าน
ตอนนี้ทางพิธีกรทางด้าน
ประกอบพิธีเททองก็คงจะได้
ประกอบพิธีเททองก็คงจะได้
ใช้เสียงนะครับก็ขอให้ทาง
ใช้เสียงนะครับก็ขอให้ทางพิธีกรด้าน
พิธีกรด้าน พิธีเททองได้ดำเนินการต่อไปนะครับ
พิธีเททองได้ดำเนินการต่อไปนะครับ
ไหนเจ้าหน้าที่เอาจับประทนมา นาสันพานิ ประธานฝ่ายฆราวาสประธานฝ่ายสงฆ์สองลูก อ้าวทองคำท่านเจ้าคุณพิสารมาเลยเดี๋ยวก็เวลาเท ใครที่ยังไม่ได้ก็บริจาคตอนนี้ก็ยังได้แต่ต้องอาไม่ใช่ไม่เอานะ
ร้อนหน่อยนะครับหลวงพ่ออย่าถูก
พร้อมแล้วบอกด้วยนะไม่ใช่โต ยาพุทธ ยานังนันทิวัต เอ วังตวังวิชโย โห หิชยา อันเนอปราชิตาภาลัง เอ เส ปัจจวิโภ คะเร อภิเส นา อา ปัตโต
ลีกหน่อยครับลีก
ถอยครับ โน สุโม โน
ตังจะเพิ่งใส่เลยครับผม
จัส เย
ตังจะเพิ่งใส่ครับผมใส่ทองคำได้ครับผม
ธรรม จาริสุปัส
ใส่ทองคำอย่างเดียวครับผม
เสนังกายกรรมังวา ธรรมังปัสสตินังปัสสะ
เดี๋ยวคืนให้พอแล้วครับผมพอแล้วครับผม
ทินานิกตวานลภัสสะ ปทาทิเน ชยันโต โพธิยา สัพย
ไม่ได้แล้วครับผมไม่ได้แล้วครับผม
ตังนันทิวัฒโน เอโห ติชยา ทะเลอปราชิตพัลลังเก อทวิโภ
เจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็คือคุณตำรวจทุกท่านทหารทุกท่านนะแล้วก็เจ้าหน้าที่อาสาแม้แต่คณะครูอาจารย์จากโรงเรียนต่างๆน้ำน้อยนะทุกท่านทุกคนขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะวันนี้ท่านได้เสียสละแรงกายแรงมณฑลแห่งนี้ ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นที่น่าอนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งนะที่ ทุกท่านลุล่วงไปด้วยดีนะท่านใดจะไปทานอาหารก็เจริญพรนะโยมนะเจ้าหน้าที่ตอนนี้